คิดเหมือน ทำเหมือน ผลลัพธ์ก็ได้ไม่ต่างกัน สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป เอฟ บี เอส ชลบุรี มาพบกันกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำต้นสัปดาห์ในวันนี้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง สถานการณ์ราคาทองคำและแผนการเทรดจะออกมาในรูปแบบไหน มาติดตามรับชมในบทวิเคราะห์ครับ โค้ชจะเริ่มจากการวิเคราะห์ใน Time Frame ใหญ่ที่ Time Frame Day ใน Time Frame Day ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้น สัญญาณของ อี เอ็ม เอ เริ่มมีการตัดเพื่อบ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะเป็นขาขึ้น ประกอบกับสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ที่อยู่ใกล้ๆกับเส้นศูนย์มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนเป็นเทรนขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง ทั้ง สาม จุดสังเกตนี้บ่งบอกว่าในการเปิดสถานะ buy มีโอกาสที่จะได้เปรียบมากกว่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันใน Time Frame ย่อยเพื่อประกอบการตัดสินใจและแผนการเทรดในวันนี้ครับ ใน Time Frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน Time Frame เอ็ม สามสิบ ใน Time Frame ย่อยราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนของขาขึ้น แต่สัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี มีการลดหลั่นตัวลงมา บ่งบอกว่าราคามีโอกาสที่จะพักฐานในเทรนขาขึ้น ฉะนั้นแผนในการเทรดในวันนี้เราจะรอให้กราฟย่อตัวลงมา และเปิดสถานะ buy ที่บริเวณแนวรับ เดี๋ยวเรามาดูโซนแนวรับและแนวต้านที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ ในโซนแนวรับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า แนวรับต่อมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า และแนวรับสุดท้าย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ให้จุด stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด สำหรับโซน sell หรือจุด ที พี โค้ชจะให้ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ แนวต้านต่อมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก และให้จุด stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า สำหรับสถานการณ์ของกราฟในวันนี้ครับ มีความเสี่ยงทั้งสองทาง ควรจะรอให้ราคาเข้ามาอยู่ในโซนที่โค้ชได้ให้ไว้ก่อน ค่อยเปิดสถานะ และทำกำไรจบเป็นรอบๆ สำหรับท่านใดที่ติดตามโค้ชฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ